มาฝึกอ่านกัน ไปฝึกกันเลยค่ะ จอ จออีนอจีน อีกครั้งนะคะ จออีนอจีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ตอ ตออีนอตีน อีกครั้งนะคะ ตออีนอตีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ วอ วออีนอวีน อีกครั้งนะคะ วออีนอวีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ปอ ปออีนอปีน อีกครั้งนะคะ ปออีนอปีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ทอ ทออีนอทีน อีกครั้งนะคะ ทออีนอทีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ รอ รออีนอรีน อีกครั้งนะคะ รออีนอรีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ซอ ซออีนอซีน อีกครั้งนะคะ ซออีนอซีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ มอ มออีนอมีน อีกครั้งนะคะ มออีนอมีน คราวนี้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ รักนะ